สวัสดีครับสวัสดีครับ ถอยถอยถอยจะตกไป
ถอยถอยถอยแล้วตกไปตกไปคนครับ
โอ้โห น้องๆหน้าตาใสกันหมดเลยนะฮะ
ขอต้อนรับสู่รายการสาระเนโชนะครับบ่ายวันเสาร์แบบนี้มีแต่ความสนุกสนานที่จะมอบให้นะฮะ
ดูจากร่างกายเราสามคนแล้วนะครับร่างกายของเรานี่แข็งแรงกันทุกคน
ใช่
ออกกำลังกายกันทุกคนนะครับ เราบอกเราแข็งแรง
แข็งแรงครับเราแข็งแรง
เราออกกำลังกายกันทุกคนครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับบอกได้อย่างเดียวไม่เคยกล้ำกายอะไรเราได้เลย
แน่นอนเลยนะ โอ้ยุงยุงกัดเหรอครับ
ไป
ไม่ใช่ มันเป็นระยะฟักเชื้อ เชื้อ ต้องพยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี
เพราะตอนนี้นะบอกได้อย่างเดียวว่าหลายคนเนี่ยจะมีใครเคยเป็นไข้หวัดใหญ่ไหมครับ เคยไหมครับ
ไม่เคยพูดนี้อึ้งอึ้งไข้หวัดใหญ่ไม่รู้จัก
ไม่เคย เห็นไหมไม่ได้กินเขาหรอกโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ
ตาย เหรอ
พวกนี้กินโรคภัยทั้งนั้นแหละ
เชื้อเขาเหลือกินจริงๆ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีวัคซีนป้องกันตับอักเสบเอแล้ว
ฮะ รอแล้วตับอักเสบเอนี่เขาเป็นไงบ้างอ่ะ
เออที่แบบเป็นดีซ่าเนี่ยดีซ่าที่แบบตัวเหลืองๆตาโทรมๆไหนทำให้ดูซิ
เฮ้ยผมทำตัวไม่เป็น
ตา จริงป่ะ
หน้าตาอย่างผมไม่เคยโซก็ขอโทษ
เหรอโอเคครับเวลาบอลฉีดยังครับเป็นมาหลายปีไม่ไม่ฉีดนะไม่ฉีดทำไมฮะไม่กลัวฉีดไม่เข้าหมอฉีดไม่เข้าด้วยแต่อย่างนึงที่ไม่ทำให้คุณผิดหวังนั่นคือเรโซดา
เราเรียก เดียวครับ อ๋อ ใช่ครับ
Where are you? We got some work to do now.
สวัสดีครับวันนี้เลสนานะครับจะมาสารแนนะครับวันนี้เราทราบข่าวมาว่าเนี่ยทางค่ายแกรมมี่นะครับมีการเปิดตัวหนังใหม่นะแต่วันนี้นะครับสารแนมานะครับย่อมไม่ธรรมดาแจ้งครับผิดดาราทั้งหลายนะที่มาในงานเนี่ยเริ่มจากคนแรกนะฮะนี่ฮะเสร็จเราแน่นะครับ สวัสดีครับพี่ตู่นันทิดา นี่นะฮะแผนของเราในวันนี้ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับน้องแหม่มวิชุดาพิดัมใช่ไหมครับ นี่มาจากสารแนนะครับ
ไม่เจอค่ะ
งั้นขอบคุณมากเลยนะครับน้องน้ำผึ้งณัฐริกานะครับขอบคุณมากนะครับ
ผิดคนเหรอ
อ้าวไม่ใช่น้องน้ำผึ้งในปัจจุบัน เอานี่ท่านนี้ไม่ได้เล่นฟุตบอลแล้วใช่ไหมครับไม่คนละคนละครับนะแต่ว่าผิดนะครับ ผมนึกว่าคุณกัปปนาทนะฮะ พอเห็นหน้าแข้งแล้วนะนึกว่าเตะฟุตบอลนะ